คุณผู้ชมคะปัญหาทะเลจีนใต้กำลังถูกมองว่าเป็นประเด็นที่จะยิ่งเพิ่มความแตกแยกให้กับกลุ่มชาติอาเซียนนะคะรายงานออกมาของ International Crisis Group บอกว่าแสดงความเป็นห่วงนะคะเมื่อเวียดนามและฟิลิปปินส์มีท่าทีที่จะดึงสหรัฐให้เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในการเจรจาเพื่อแก้ปัญหาการอ้างกรรมสิทธิ์ในทะเลจีนใต้นะคะและยิ่งระบุว่ายิ่งชี้ให้เห็นว่าประเทศอาเซียนขาดเอกภาพและไม่มีกลไกที่มีประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาความขัดแย้งค่ะ International Crisis Group หรือ ICG ตีพิมพ์บทความ Stirring Up the South China Sea Regional Responses หรือความตึงเครียดในทะเลจีนใต้และการตอบสนองในภูมิภาคในหน้าเว็บไซต์ออนไลน์ซึ่งแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ที่มีแนวโน้มขยายตัวนำไปสู่การเผชิญหน้าทางทหารในพื้นที่ ICG เห็นว่าประเทศคู่ขัดแย้งที่เป็นสมาชิกอาเซียนทั้งเวียดนามและฟิลิปปินส์พยายามดึงสหรัฐเข้ามาร่วมแก้ปัญหาขัดแย้งซึ่งสวนทางกับความต้องการของสาธารณรัฐประชาชนจีนที่เสนอแนวทางให้ใช้การพูดคุยแบบทวิภาคีและไม่ต้องการให้ประเทศที่ 3 ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามายุ่งเกี่ยว ICG วิจารณ์บทบาทการทำงานของสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนว่าขาดประสิทธิภาพและเอกภาพในการเสนอแนวทางแก้ปัญหาความขัดแย้งและเห็นว่าความเห็นต่างใน 10 ชาติสมาชิกที่มีมุมมองที่แตกต่างกันเรื่องปัญหาทะเลจีนใต้และระดับความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันที่ชาติสมาชิกมีกับจีนทำให้จีนใช้ประโยชน์จากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในอาเซียน ICG สรุปในตอนท้ายนะคะว่าถึงแม้ความขัดแย้งที่เป็นอยู่จะไม่เป็นเหตุนำไปสู่สงครามใหญ่ในระยะเวลาอันใกล้แต่การขาดข้อตกลงร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาและขาดกลไกที่มีประสิทธิภาพลดความตึงเครียดในพื้นที่ทำให้พื้นที่ทะเลจีนใต้ซึ่งอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติทั้งน้ำมันและแก๊สเป็นพื้นที่ที่ขาดเสถียรภาพและพร้อมกันนี้ก็เกิดความขัดแย้งที่อาจจะนำไปสู่ความรุนแรงได้ตลอดเวลา พื้นที่ชายแดนไทยและกัมพูชาเองนะคะก่อนหน้านี้เกิดผลพวงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากกรณีพิพาทปราสาทพระวิหารนะคะทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บริเวณตลาดชายแดนตลาดช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ถูกกระทบ ตอนนี้พวกเขาก็มีความหวังนะคะว่าหลังจากที่ปัญหากรณีพิพาทดูเหมือนจะคลี่คลายลงไปการค้าก็น่าจะเริ่มกลับมาฟื้นฟูได้บ้างค่ะติดตามรายงานจากคุณจิราพรคำพาพันธ์ค่ะ
แมงเอียงหุยพ่อค้าชาวกัมพูชาเข้ามาค้าขายในตลาดช่องจอมจังหวัดสุรินทร์มานานกว่า 5 ปี เขาบอกว่าขณะนี้พ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาให้ความสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนมากขึ้นเพราะพวกเขาเชื่อว่าการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของประเทศไทยและกัมพูชาจะทำให้เศรษฐกิจทั้งสองประเทศดีขึ้น
ผมคิดว่าจะดีขึ้นแล้วครับมันเจริญเติบโตเลยครับเพราะว่าตลาดนี้ขนาด ปีกายก็มันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะแต่ตอนนี้ก็ใหญ่ขึ้นนะฮะ แล้วก็การขายก็ดีอยู่ครับ ถ้าช่วงปกติก็วันธรรมดาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่ดีมาก็พออยู่ได้อยู่ครับ
ปี 2553 หลังจากเกิดกรณีพิพาทพรมแดนไทยกัมพูชาพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาที่ตลาดช่องจอมก็ลดน้อยลงไปด้วยเพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายถึงแม้เหตุการณ์จะสงบแล้วแต่ยังรู้สึกกลัวมาโดยตลอด
ก็ถ้าผมเองก็กลัวเหมือนกัน ถ้าไหนก็มีการในแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะระเบิดเมื่อไหร่แล้วเนาะแล้วก็กลัวเหมือนกันนะเนาะ
อยากให้ดีกันไม่ให้ทะเลาะกันไม่มีสงคราม จ้ะ
อยากให้ชายแดนไทยกัมพูชาสงบไหม
จ้ะอยากให้สงบ
จังหวัดสุรินทร์และสมาคมมิตรภาพไทยกัมพูชาได้วางแผนเตรียมความพร้อมกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ที่อยู่ติดตามแนวชายแดนให้พัฒนาศักยภาพของคนในชุมชนให้มากขึ้น
เพราะฉะนั้นเราก็มีความเตรียมพร้อมในทุกๆประเด็นทุกในสิ่งที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเราเตรียมพร้อมเรื่องคน คนของเราเนี่ยต้องมีความพร้อมนะฮะ พร้อมที่จะเข้าในการเปิดประเทศเช่นด้านการเรียนรู้ เรื่องของวัฒนธรรมประเพณีของประเทศเพื่อนบ้าน
สมาคมมิตรภาพไทยกัมพูชาสำรวจด่านถาวรช่องจอมจังหวัดสุรินทร์พบว่าคนกัมพูชาเดินทางมาค้าขายวันละหลายพันคนเช่นเดียวกับคนไทยที่ยังเดินทางไปเที่ยวกัมพูชาโดยตลอดขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังต้องคุมเข้มการเข้าออกเหมือนเดิม
คนที่เดินทางเข้าออกผ่านช่องนี้ก็จะมาบริเวณใกล้เคียงซะมากกว่าที่จะเดินทางเข้าไปในชั้นในครับ จะมีน้อยมากครับ ที่เดินทางเข้าไปชั้นใน
ทำไมเรายังไม่ใช้เส้นทางนี้นะฮะทั้งที่เป็นเส้นทางที่ไปเสียมเรียบได้
ครับผมมองว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนทางกัมพูชาเขายังไม่ได้ปรับปรุงเส้นทางด้วย
ก็เพิ่งจะ
ใช่ครับ แล้วก็ทางเราเนี่ยก็ยังไม่มีการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบของการบูรณาการร่วมระหว่างหลายหน่วยงานนะครับ
อ่า ผมว่า
ครับก็เลยยังไม่มีใครทราบว่าเส้นทางนี้มันไปเสียมเรียบไปนครวัดนครธมได้แล้วใกล้อะไรอย่างเงี้ยครับ
นายกสมาคมมิตรภาพไทยกัมพูชาบอกว่าการค้าชายแดนมีความสำคัญต่อความสัมพันธ์ทางด้านการค้าระหว่างไทยกัมพูชาถึง70%ของมูลค่าการค้าขายไทยกัมพูชาครอบคลุมพื้นที่7จังหวัดคือจังหวัดตราดจันทบุรีสระแก้วสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีระยะทาง800กิโลเมตรมีชายแดนส่งออกและนำเข้าสินค้าผ่านจุดผ่านแดนถาวร6แห่งและจุดผ่อนปรน9แห่งส่วนไทยและกัมพูชามีนโยบายกระชับความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิราวดีเจ้าพระยาแม่โขงซึ่งจะลดปัญหาที่เป็นอุปสรรคทางด้านการค้าตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศให้ดีขึ้นในอีก3ปีข้างหน้า เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าแม้ในปี 2553 ประเทศกัมพูชาและประเทศไทยจะเผชิญปัญหาความขัดแย้งทางด้านการเมือง และข้อพิพาทเรื่องของพรมแดนค่ะ แต่มูลค่าการค้าขายระหว่างชายแดนทั้งสองประเทศนี้ยังมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งพ่อค้าแม่ขายที่อยู่บริเวณด่านช่องสงามจังหวัดศรีสะเกษและก็ด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ตรงนี้นะคะ ก็บอกว่าถ้าประเทศไทยและประเทศกัมพูชาก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในอีก 3 ปีข้างหน้า ความสัมพันธ์ทางด้านการค้า และความสัมพันธ์ทางด้านความมั่นคง อาจมีแนวโน้มดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะจิราพรคำพาพันธ์รายงานจากด่านถาวรช่องจอมจังหวัดสุรินทร์